สวัสดีครับวันนี้แก้วทัวร์ได้มาที่กองพลทหารราบที่ 2 ค่ายพรหมโยธีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ก็ อยากจะแนะนำท่านได้มา รู้จักกับ กิจกรรมภายในหน่วยทหาร ซึ่งได้นำแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เอามาปรับใช้นะครับ ก็อยากจะขอแนะนำวิทยากรพิเศษวันนี้ของเรานะครับพันเอกสมพรโตภาคครับ สวัสดีครับ
ครับ ผมขออนุญาตแนะนำสถานที่แล้วกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง สถานที่ตรงนี้ใช้ชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์ของการ จัดตั้งสถานีที่นี้ขึ้นมาก็คือวัตถุประสงค์แรกเลยคือต้องการจะให้ความรู้กับกำลังพลเรื่องการใช้ชีวิตนะฮะเรื่องใช้การพิษตามแนวทางพระราชทานของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 อันนั้นคือวัตถุประสงค์หลักเลย ครับและอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะสอนเขาก็คือเรื่องการบริหารจัดการในพื้นที่ทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับเราจะสอนเขาว่าวิธีการบริหารจัดการว่าพื้นที่ที่มีอยู่น้ำแหล่งน้ำที่มีอยู่เนี่ยจะบริหารจัดการอย่างไรเพื่อให้มันสามารถที่จะ ผลิต ทำเอามาใช้ทางการเกษตร หรือเอามาใช้ต่างๆเนี่ยให้มันสามารถที่จะใช้งานได้อะไรประมาณนี้ครับนั่นคือสิ่งที่จะทำท่านนายกรัฐมนตรีสมัยท่านเป็นผู้จัดการกองพล ท่านเอาแนวความคิดนี้มาจากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ครับตอนสมัยที่ท่านตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไป ปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่นั่นครับที่นั่นเขาจะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ใหญ่ๆเลยเพื่อเอาชาวบ้านอะไรต่างๆมาฝึกมาอบรมมาให้ความรู้แล้วเขาก็เอากลับเอาความรู้ออกไป ใช้ในการประกอบอาชีพของเขาก็เอามาย่อส่วนไว้ที่นี่ นะฮะนั่นคือแนวคิดครับต่อมาพอเราให้ความรู้กับ กำลังพลเสร็จครอบครัวเสร็จเรียบร้อยก็จะมีหน่วยงานข้างนอกครับโรงเรียนเด็กๆอะไรพวกนี้ครับโรงเรียนต่างๆเขาก็จะเอาเด็กเข้ามาทัศนศึกษามาให้เราให้ความรู้เราก็แบ่งเป็นฐานย่อยๆนะครับประมาณ4ฐานด้วยกันเพื่อให้ความรู้กับเด็กๆครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
คือฐานเด็กต้องมาพักอยู่ในนี้เลย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาวันเดียวกลับหรือครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้เด็กๆครับครับ
นำชมเลยครับฐานที่หนึ่ง
ครับขออนุญาตเดิน พืชพันธุ์ไม้ต่างๆที่เราปลูกอยู่ในภายในศูนย์การเรียนรู้นะครับ ก็จะ ส่วนใหญ่เราจะเอาเป็นพืชพันธุ์ไม้ที่เป็นไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดปราจีนนะฮะ
โอ้ดีครับดี
ครับครับ จังหวัดปราจีนเอามาปลูก
เพราะว่าไม้ท้องถิ่น
ใช่ครับใช่ครับท้องถิ่นนะ
มันจะได้โตไม่
ครับ
ตายง่าย
จะเป็นไรนาสวนผสมครับ คือผลผลิตที่ได้ส่วนหนึ่งนะครับ เรา เอาป้อนให้กับโรงเลี้ยง ที่เอาไปให้ทหารประกอบเลี้ยงประกอบให้ทหารในหน่วยนะครับพลทหารได้ทานส่วนหนึ่งจะเป็นพวกพืชผักอะไรพวกนี้ครับ ส่วนหนึ่งเราก็เอาไปขายที่ในท้องตลาด
ครับ
อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นแนวคิดก็คือว่าที่ผมเรียนนะครับไรนาสวนผสมมันต้องมีกินมีใช้ตลอดทั้งปี <laughs> เก็บไปขายได้
แล้วมีการเลี้ยงปลาอะไรด้วย
มีครับมีครับ เดี๋ยวจะมีบ่อก็เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาในกระชังแล้วก็นั่นด้วยครับ
เลี้ยงไก่
ครับ
ต้นกระท้อน
ครับ
ปุยฝ้าย
กระท้อนปุยฝ้ายดัง
ครับอันนี้ขึ้นชื่อของปลาจีนครับลูกใหญ่ๆนะฮะ ลูกละกิโลอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โฮ
ครับครับ
อืม
ครับ ใช่ครับ อันนี้พอดีมันหมดฤดูไปครับ คือมันเป็นศาสตร์ความรู้เหมือนกันนะครับ เรื่องการปลูกกระท้อนบางทีเราไม่เข้าใจคิดว่าปลูกแล้วก็ได้กิน
อาค่ะ
ดูแลเหมือนลูกเลยครับกระท้อน
อ๋อ
<laughs> ครับต้องห่อต้องคอยดูตลอดนะถึงจะได้ลูกอย่างที่เขาขายอยู่นะครับ ลูกใหญ่ๆเนี่ย
อาแล้วพันธุ์อะไรคะที่นี่
เนี่ยแหละครับที่ต้องห่อเนี่ยเพราะว่าแมลงครับ กระท้อน
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะถ้าไม่ห่อเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวครับแมลงครับกระท้อน
มันเจาะง่าย
ใช่ครับมันครับ
พอแล้วมันประกันได้ 100% ไหม
กันแมลงครับครับก็กันได้ส่วนหนึ่งครับครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะห่อแบบสนิทเลยนะครับ
ที่ลูกโตๆนี่มันพันธุ์อะไรอีล่า
ครับ ครับนี่จะเห็นว่าลงกล้วยเยอะปลูก
ดูแลง่าย
ง่ายครับ
รักษาง่าย
ครับ
นี่อีกไม่ช้าได้ทานมะม่วงแล้วลูกมะม่วง
ครับ ครับ
แป้น
เราก็ใช้ทหารเนี่ยแหละครับ
อาใช่ค่ะ
<laughs> เป็นหน้าที่พิเศษเพิ่มขึ้นมา ในการที่จะดูแล
ดีค่ะ อยู่กับต้นไม้เนี่ยมีความสุขนะคะ
ใช่ครับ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 
แล้วผลผลิตได้มาเนี่ยจะแบ่งให้เขาบ้างไหมคะ
ก็มีครับก็คือเราก็เป็นระบบสวัสดิการให้เขาครับครับขาย
อ๋อหมายความเขาดูแลก็แบ่งไป
ครับครับเป็นกองทุนไว้แล้วก็จะจัดสรรให้นะครับ ที่ผมจะเรียนก็คือพื้นที่ข้างหน้าที่เรากำลังก่อสร้างนะครับที่เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับสวนภัทรภูมิพลนะหนึ่งในนั้นจะมีร้านค้าสำหรับรับผลผลิตจากตรงนี้ของเราเนี่ยเอาไปขายด้วย
อ๋อ อืมดี
ดีเลย
มันจะครบวงจรตรงนั้น
หมายความมันมากพอมันมากเกินที่จะ
จะได้มีอุดหนุนวันหลังจะได้ผ่านมาจะได้มีที่
มีครับมีครับครับครับ
โอ๊ยเนี่ยนี่
ก็กำลังปรับปรุงข้างหน้านะครับ ที่จะทำเป็นแลนด์มาร์คของตรงนี้ไว้ใครมาถ่ายครับ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราสามารถที่จะบอกได้ว่าที่นี่เป็นเกษตรอินทรีย์ได้ไหม
ก็ ถูกเลยครับตอนนี้ที่ทำด้วยครับทำเกษตรอินทรีย์ด้วยเพราะเราเลี้ยงโคด้วย <laughs> มีโค
มีเยอะไหม
ปุ๋ย
มีเยอะไหม
มี
เคมี
10 กว่าตัวครับ <laughs> โอ้
โคพันธุ์อะไรโคพันธุ์อะไรครับ
ลูกผสมเลย
ลูกผสมอะไรพวกนี้ครับครับอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่ครับ
เราทำเป็นโซนเป็นโซน
ครับแบ่งเป็นโซนนะครับ ก็จะทำเส้นทางวนโดยรอบเนี่ยครับใช่ครับ
ขี่จักรยานก็ได้
ได้ครับได้ครับ มาเดินเล่นกันเย็นๆก็มีคนมาพักผ่อนก็เดินมาเล่นพักผ่อนได้ครับ
เราเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เราเปิดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับ8 โมงเช้าเนี่ยถึงประมาณ18 นาฬิกาครับ
ครับมามีวันหยุดไหมฮะ
ไม่มีครับเสาร์อาทิตย์ก็เพราะว่าที่นี่จะเปิดได้ตลอดครับมีคนส่วนใหญ่จะเป็นคนมาเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ
ว่างๆก็มา
ครับ
ทั้งกำลังพลทั้งครอบครัวอะไรพวกนี้ครับ
แล้วต้องทำหนังสือขออนุญาตในการเข้าชมไหมหรือ
ถ้าเป็นหน่วยงานข้างนอกเนี่ยก็ติดต่อทำหนังสือมา
จะมีวิทยากรบรรยาย
ใช่ครับเราจะจัดวิทยากรแล้วก็ คือตามที่อาคารที่ผ่านๆมานะครับอันนั้นก็จะเป็นห้องอย่างที่ผมเรียนเป็นสถานีเป็นห้องในแต่ละเรื่องเราก็จะมีการให้ความรู้ครับ
ครับและถ้าไม่ได้ทำหนังสือมาก็โอเพนทั่วไป
เข้ามาได้เลยครับติดต่
แวะได้เลย
อเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่มานำชม
แล้วพอชมแล้วเนี่ยเราอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์อย่างเงี้ย
อ๋อได้เลยครับ <laughs> มีครับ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 
มีตลอดใช่ไหม เดี๋ยวจะมีที่ไปชมไหมเป็นตลาด
วันนี้ไม่ได้เอาออกมาครับครับครับก็จะมีครับ
วันนี้ไม่มีใช่ไหม ครับ
ไข่เป็ดไข่ไก่มีหมด <laughs> มีครับมีครับมีขายครับครับ
มีขายเลยเหรอ
คนมาดูงานเยอะไหมฮะ
ก็มีครับเฉลี่ยเราเก็บสถิติข้อมูลไว้ครับก็สัปดาห์หนึ่งประมาณสัก100 กว่าท่านครับ100 กว่าคนที่เข้ามา
ส่วนใหญ่มาจาก
ส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนครับก็เข้ามาจากในพื้น
ที่ไหน ในละแวกปราจีนบุรีนครนายกนี่
ปราจีนนครนายกนะครับครับ
ส่วนในแง่ของจากกรุงเทพมีมั้งไหม
ก็นานๆจะมีครับเวลาเขามีไปทัศนศึกษาหรือเอาเด็กมาทำกิจกรรมในพื้นที่นะครับเขาก็จะขอเข้ามาดูด้วย
ทีนี้เขารู้ได้อย่างไรว่าเรามีแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรอย่างนี้
ส่วนหนึ่งเรามีเว็บไซต์ในของกองพลเนี่ย
อ่า อ่าใช่ไหมมี
ครับที่เราลงรายละเอียดอยู่ครับมีกิจกรรมอะไรต่างๆอยู่ครับ
ครับ ครับแล้วเรามีโบรชัวร์มีอะไรไหมฮะ
โบชัว ตอนนี้ไม่ได้ทำโบชัวครับแล้วนี่ลงไปในเว็บไซต์อยู่
ในเว็บไซต์อย่างเดียวนะเพราะนั้นเราก็ไป
ใช่ครับใช่ครับ
search ได้ที่เว็บไซต์
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ติดต่อได้ที่เว็บไซต์
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีต่างประเทศมาไหม
ต่างประเทศไม่ยังไม่มีฮะ
นักท่องเที่ยวต่างประเทศมีมาไหม
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับครับ
ยังไม่มีใช่ไหม
น้ำส้มควันไม้นี่เราจะ เก็บไว้ประมาณ6 เดือนให้ มันนอนก้นก่อน6 เดือนถึงว่ามาใช้ได้ ตัวไหนตัวนี้ ครับ ที่
นี่ไงหยดหยดมานี่ไง
ได้
น้ำส้ม
น้ำส้มควันไม้ คือจะต้อง ให้มันตกตะกอนก่อนจนเป็นสีชา ถ้าสีดำๆนี้ยังใช้ไม่ได้จะไม่
นี่ไงนี่ไงเผาถ่านนี่ไง ฟันไม้นี่ไง หยดติ๊งๆเนี่ย
ก็ อัตราส่วน 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ซีซีละลิตรหนึ่งครับ
ไป
มัน
แมลงต้นไม้
ก็อันนี้ก็ไม้เนี่ยที่ในสวนเราเนี่ยครับครับ ที่เราตัดกิ่งตัดอะไรที่มันรกอะไรพวกเนี้ยตอนกิ่งไว้แล้วก็
กิ่งอะไรก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ๋อ
ไม่
ได้ถ่านด้วย
ไม้อะไรก็ได้ไม้เบญจพรรณได้ทั่วไป